คนไข้ที่ไม่มีกำลังนะคะ ก็จะสามารถใช้จักรยานไฟฟ้านะคะ ในการปั่น เพื่อเพิ่มกำลังขา เราก็จะกดรีโมทนะคะ อันนี้สามารถเร่งความเร็วได้ ตามที่ต้องการ แต่ใหม่ๆก็อาจจะต้องเริ่มช้าๆก่อนนะคะ เพื่อให้ขาดูว่าขาแบะไหม จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดปั่นเหนื่อยสักพักหนึ่งก็สามารถหยุดได้ทันที ค่ะ และสามารถปั่นไปด้านหลังกับหลังได้ด้วยนะคะ ก็จะมีโหมดที่เป็นปั่นกับหลัง แล้วก็ปรับความเร็วได้เช่นกัน ตัวนี้ใช้ไฟฟ้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อยเราก็ปั่น แล้วก็กดหยุดได้เลย